สวัสดีค่ะพี่น้อง สิเอาความรู้ที่มีอยู่นี่มาเฮ็ดจอมแหสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ แม่ญิงก็เฮ็ดเป็นเด้อพี่น้อง บ่หาละว่าผู้ชายเด้ ถ้าคิดอยากจะเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดได้คือว่าล่ะไป นี่ความรู้นี่ก็ได้มาจากพุ้นละ แต่สมัยอันไปเฮ็ดงานก่อสร้างพุ้นน่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นสานแหเนาะ มันว่างก็เลย โอ้ เพิ่นคือเฮ็ดจอมแหงามแท้ว่า ก็เลยไปเรียนเอานำเพิ่นพี่น้อง เรียนรู้นำเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ยายธรสิมาเฮ็ด กะตอกหลักเนาะพี่น้อง ห่าง 25 เซนเด้อ แหส่วนมากเพิ่นก็สิมีอยู่ไอ้ 16 หลักล่ะพี่น้อง เราก็เวียนไปข้างละแปด ทบเข้าหากัน มันก็สิเป็น 16 หลักพอดีเนาะพี่น้อง อันคลิปนี้ยายธรสิเฮ็ดทั้งสองด้ายสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ ปกติเขาเจ้าก็เอาด้ายจอมแห ด้ายลังเก้าแหละ แต่ว่าลังเก้าบ่มี มื้อนี้มีลัง 6 กับลัง 12 เฮ็ดสู่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ กับพี่น้องเห็นบ่ นี่ พอนี่เฮาก็กาห่างออกมา ขีดห่างออกมาจากเสานี่ประมาณ 7 เซน เห็นบ่ ยายธรมาร์กอันนี้ไว้นะพี่น้อง แล้วเราก็มาแบ่งสามอัน แล้วก็มาถักเปียคือผมนี่พี่น้อง อันนี้สูตรของยายธรเด้อนี่เด้อ ถักเปีย ลางคนเพิ่นสิเฮ็ดแบบอันทบ อันนี้มันสิแข็ง แต่ว่าจอมแบบนี้จอมอ่อนพี่น้อง จอมอ่อนบ่แข็ง เพราะว่าเฮาเปียไปฮอดกัน เฮาก็วัดหากันค่ะพี่น้องว่ามันได้กันไหม แล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็มาก่อใส่ แล้วก็อันนี้แหม พับมาหาให้มันเคิ่งกันไว้พี่น้อง เห็นบ่นี่ เบิ่งตามภาพเลยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งตามภาพ ซุเจ้าก็สิพอเข้าใจดอก เห็นบ่ สำหรับผู้ใดเซียน ซุมมักแม่ญิงเขาเจ้าก็บ่เรียนเอาเด้เนาะ วิชานี้พี่น้อง แต่ว่ายายธรเราก็ซอกลอกแซกแหลกดีตัวแนวผู้ชาย แนวแม่ญิงเขาบ่เฮ็ดเราไปเอา จอมแหหนึ่งยายธรสิเอาไอ้สายระดับน้ำเด้อพี่น้อง ขั้นตอนนี้จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้เด้อนี่ ขั้นตอนนี้พี่น้อง คือเอามาเทื่อละหลักแล้วเฮาก็เฮ็ดอันเพื่อ เนี่ย จักสิว่าจั่งใดเว้ย แต่ว่าทำไปเป็นนี่ ขั้นตอนนี้เฮ็ดก็ได้ บ่เฮ็ดก็ได้ แต่ว่าถ้าทำแล้ว ก้นมันจะสวยพี่น้อง ก้นจอมแหเฮานะมันจะสวย ขั้นตอนนี้ เอาเทื่อละหลักนั่นนะ นี่แหม แยก ดึงให้มันมาเป็นเทื่อละริ้ว เทื่อละริ้วนี่ จอมแรกยายธรสิเอา อันนี้ด้ายลัง 6 ได้พี่น้อง อาจสิเป็นอันน้อยๆแน่นี่ ยายธรก็สิเอาสายระดับน้ำมาใส่ ส่วนมากเพิ่นก็บ่เอาเด้พี่น้อง เพิ่นสิพันๆ เดียว มีจอมที่สองเด้อ มีสองจอม มีสองจอมแหให้พี่น้องเบิ่งให้จบค่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปอยู่จนว่าอันใช้เวลาเฮ็ดอยู่บักหลายนาที ตัดต่อให้เหลือ 5-6 นาทีน่ะพี่น้อง เอาคิดเบิ่ง ยากอยู่เด้ ตัดต่อก็ได้เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง พอเฮาเอาสายระดับน้ำเข้าไป เฮาก็พับขึ้นมาจั่งซี้ เห็นบ่ นี่มันก็จะมีก้นมันแบบนี้ แล้วก็เคี่ยน เคียนให้มันเฮ็ดให้มันเป็น อิหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นดอกบัวน่ะพี่น้อง จอมดอกบัวล่ะ แต่ว่าอันนี้สูตรของยายธร หลังจากนั้นก็ตัดค่ะพี่น้อง ตัดส้นสองอันมัดให้มันแน่นๆ บ่แน่นๆ มากเด้อ เพราะว่ามันสิให้มันดิ้นได้นิดนึงค่ะพี่น้อง เฮาก็เก็บส้นให้เรียบร้อย นี่ล่ะ เบิ่งไปตามภาพเลยนี่ โอ้ โดนแล้วเด้พี่น้อง บ่เป็น 10 กว่าปีแล้วบ่ ไปเรียนนำเพิ่นมานี่ อันแรกค่ะพี่น้องนี่ หลักแรก หลักแรกเกาะลงมา เส้นนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ อาจสิเส้นน้อยแน่พี่น้อง อาจสิเบิ่งบ่เข้าใจแน่จักหน่อยนี่ หลักที่สองพี่น้องนี่ แล้วก็เกาะ พับมาจั่งซี้แหม นี่แหม โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเว้ย เฮ็ดจนไปอ้อมรอบเลยพี่น้อง รอบรอบ เฮ็ดจนไปอ้อมรอบเลยเด้อนี่ ดึงลงมาแบบนี้พี่น้องนี่ จนว่าฮอดหลักสุดท้าย แซงพี่ละพี่น้อง รอบแรกมันสิเป็นโค้งโยงเค้งเงงอยู่ดอก สิบ่งามดอกพี่น้อง มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ มันก็จะเป็นโค้งโยงเค้งเงงอะนะ นี่ ดึงลงมาหมดแล้ว หลักต่อหลักเด้อนี่เด้อ ดึงลงมาก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง รอบแรก หลักแรก หลักเนาะ แล้วก็พับขึ้นไปค่ะ พับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อันที่ใส่อันสายระดับน้ำยายธรสิเฮ็ดอยู่สามรอบ พับขึ้นไป นี่เห็นบ่พี่น้อง พับขึ้นไป แล้วเฮาก็เวียนอีกบัดนี้ เส้นนี้ เส้นแรกบัดนี้ เฮาบ่เอาลงอันเก่าเด้พี่น้อง เฮาสิหยับไปอีกอันที่สามพุ้นเด้บัดนี้ เห็นบ่ มันสิเวียนลงไป เห็น ให้มันเป็นคล้ายๆ ว่าแขเวียนแหมพี่น้อง โอ้ย บ่เข้าใจนี่พี่น้อง เฮาไปลงไป เฮาสิไปเอาพุ้นนี่ เห็นบ่นี่ หามลงมาอีกอันหนึ่ง หามลงมาอีกอันหนึ่ง จั่งซั้นแหม มันเป็น พอเฮาพับขึ้นไปสามเทื่อเด้ พับขึ้นไปสามเทื่อก็มาเวียนอีก เฮ็ดอ่านเบิ่ง คันเบิ่งจั่งซี้ก็สิบ่เข้าใจปานใดเนาะพี่น้อง รอบแรกก็สิเป็นยุ่งๆ รอบที่สองก็ยุ่งหน่อยหนึ่ง รอบที่สามก็ทรงเฮ็ดง่ายขึ้นไปเรื่อยๆ ก็นั่งเฮ็ด โอ้ ใช้สายตาคักอยู่เด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้จอบแห นี่ค่ะพี่น้อง สามรอบมันก็จะเวียนเวียน เห็นบ่ เวียนอยู่หม่องดอกบัวมันน่ะพี่น้อง อันแบบที่สองบัดนี้พี่น้อง ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ไม่ต้องเอาสายระดับน้ำเคียนเคียนให้เอาด้ายนี่เฮ็ดปุ่มๆ เลยแหมพี่น้อง ไม่ต้องไปแล่นหายากสายระดับน้ำนี่พี่น้อง โอ้ นี่ล่ะ แล้วเราก็มาพับลงไป โอ้ เข้ากันปานหยังว่ากับเล็บแดงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วก็เคียนให้มันเป็นจอมดอกบัวค่ะพี่น้อง เฮ็ดอุปุจักหน่อยสินะ เห็นบ่นี่ เคียนไปประมาณสองสามรอบหั่นละ นี่แล้วก็เก็บส้นเลย ตัดส้นเลยพี่น้อง ตัดออกแล้วก็เก็บส้นเนี่ย จี้จี้จี้เข้าไป ถามว่าแน่นแฮงบ่ ส่วนนี้อย่าให้แน่นแฮงเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิดึงขึ้นดึงลงอยู่ มันสิดึงยาก เฮ็ดพอให้มันอยู่ กะว่ามันอยู่นะแหม เห็นบ่น้อง เห็นบ่ สิเป็นรอบโค้งยงคือเก่าแล้ว มันบ่ทันสวย บัดทีนี้อันนี้เส้นใหญ่ ด้ายลัง 12 คือทรงเส้นใหญ่แหน่จักหน่อยพี่น้อง นี่เด้อ เอาหลักต่อหลักสิเด้อ เห็นบ่ นี่อันนี้ก็สิเบิ่งง่าย เราดึงมาแบบนี้แล้วเราก็เกาะ เอาเนี่ยถักด้ายเขานี่ล่ะพี่น้อง มันยังมีหัว ยังเห็นง่าย นี่เห็นบ่ เฮ็ดไปจนสุดรอบเลยพี่น้อง นี่ ถ่ายบักโดนตัดต่อ 5-6 นาทีเว้ย ตุ๊เจ้าคิดว่านะ พับขึ้นไปอีกค่ะ อันนี้ยายธรจะเฮ็ดสองรอบก็พอละพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลายรอบหรอก เห็นบ่ อันนี้มาก็จะเริ่มง่าย เริ่มบ่ยุ่งแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ก็จะเรียงกันใส่ลายพอเหลียวเห็น เห็นบ่ เฮาก็จะเอานี่ลงมาอันนึงเบิ่งก่อนพี่น้อง แล้วเฮาก็จะมาข้าม เห็นบ่ ข้ามหลักหนึ่งก็ไปเกาะหลักหนึ่งสิแหม เห็นบ่ มันก็สิเวียนไปพี่น้อง กดลงไป แล้วก็เกาะ แล้วก็ดึงมา นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ กดลงไปแล้วก็เกาะ ก็เวียนมาจั่งซี้พี่น้อง นี่ เอา เฮ็ดพอได้เบิ่งเนาะพี่น้อง อุ้ย จอมแหงามละวัน แหหมานเด้พี่น้อง หา นี่มันก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ สวยๆ จอมแหยายธรค่ะพี่น้อง เอาความรู้มาสู่พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดได้คือกัน สวยๆ งามๆ แบบนี้พี่น้องนี่ เฮ็ดเป็นบ่ค่ะพี่น้องจ๋า